สวัสดีครับ กลับมาเจอใหม่กับ team Tango นะครับ ผมแดนนะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับครูบี
สวัสดีครับ
เรามาเล่นเกม Ready or Not กันนะครับผม แต่เราจะเล่นแบบ CQB แบบแท้เลยที่ผ่านมาประมาณ 4-5 เดือนเนี่ยผมฝึก CQB นะครับผมหรือว่า Room Clearing CQB ย่อมาจาก Close Quarter Battle นะครับหรือว่าสู้ในสถานการณ์พิชิต ผม มาฝึก skill พวกนี้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ตอนที่ผมไปฝึกแล้วไปเรียนครูบีก็ไปด้วยนะครับ เป็นช่างกล้องผมเขาก็ได้รับความรู้พวกนี้จากอาจารย์ด้วย ตอนนี้เราเลยตัดสินใจที่จะทำการเล่นเกมเป็น gameplay นะครับผมของเกม Ready or Not ซึ่งเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งออกมาเป็นเกมแนวSWAT นะครับผม เราพยายามจะเอาเกมนี้มาแล้วก็หลังจากนั้นมาเล่นแต่เป็นสไตล์ CQB แบบจริงเลยนะครับผมแต่ว่าเราจะใช้ CQB แบบไปช้า สิ่งที่ผมฝึกมานะครับมันจะเป็น CQB แตกต่างจากไปเร็วนะครับผมมันจะค่อยๆเคลียร์ทีละห้องทีละห้องค่อยๆพายนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่นถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ข้างล่างนะครับผมแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนteam Tango ด้วยนะครับผมเรามีเสื้อเรามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างโซเชียลมีเดียลิงก์จะอยู่ข้างล่างครับโอเคไปดู gameplay กันเลย
Go.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ footage ของครูบีซะส่วนมากนะครับ เพราะว่า footage ผมมันจะเบลอนิดนึงนะครับผม โอเค เมื่อกี้เราทำcross cover กันนะครับ ครู บีมองซ้ายผมมองขวานะครับ
Go, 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 go. Go.
Go โอเค Left clear.
Okay, right clear.
ตอนเมื่อกี้นะครับผมที่เราบอกให้ go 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 เนี่ยก็คือว่า มันจะแบ่งเป็น first man ซึ่ง ผมเมื่อกี้นะครับผมเป็น first man แล้วก็เมื่อกี้ครูบีเป็น second man
Second man
นะครับ
ใช่
โอเค คนที่เป็น first man เนี่ยจะเหมือนกับขออนุญาตว่าแบบผมขอไปนะ แล้ว second man ก็จะให้อนุญาตนะครับ เมื่อกี้อันนี้ของครูบีก็คือคำว่า
Go go go
นะครับ ประมาณนี้นะครับ
ต้องรอให้ผมเดินไปถึงจุดที่ผมพร้อมไปก่อน แล้วถึงให้สัญญาณแดนว่าแดนไปได้
ถูกต้องครับ โอเค หลังจากนั้นขึ้นไปปั๊บผมก็มองซ้ายครูบีก็มองขวาแล้วก็ขึ้นมาถึงจุดนี้
โอเคโถงกลางไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีระเบิด ไม่มีอะไรเลย
ระหว่างนี้ครูบีทำอะไรอยู่
มองข้างหลังครับ กันไม่ให้คนเข้ามาข้างหลัง
โอเค เสร็จปั๊บนะครับ คนที่ดู Magic Wand ก็สลับไปนั่นคือผม แล้วก็ให้ครูบีเขาเคลียร์ประตูนะครับผม วิธีเคลียร์ก็คือเปิดแล้วถอยกลับมา แล้วก็หลังจากนั้น ก็ค่อยๆพายไปเรื่อยๆ พายคือค่อยๆเปิดองศาของประตูนะครับผม หลังจากที่ครูบีเขาพายเสร็จแล้ว
ไม่มีใครอยู่ พร้อมเข้าครับ
เขาพร้อมเข้าผมบอก go ให้อนุญาตเขาเข้าไปครูบีเขามอง ทางซ้ายทันที ผมจะรีบมองทางขวาทันที หลังจากนั้นเราเห็นว่าประตูมันปิดหมดนะครับครูบีก็เลยเข้าไปข้างใน เพื่อไปเคลียร์ห้องลึกเลย ระหว่างนั้นผมก็จะ cover ครูบีตลอดเลยนะครับ เสร็จปั๊บครูบีเขาคือไปปิดประตูข้างหลังโดยใช้ door jamb แล้วผมก็ไปเก็บยาเสพติดนะครับ หลังจากนั้นเราตัดสินใจว่าจะไปประตูอันนี้ที่อยู่ข้างหน้านะ
โอเค โจรหนึ่งคนมีอูซี่ โจรหนึ่งคนมีอูซี่
ระหว่างที่ผมใช้ Magic Wand ครูบีเขาก็จะ cover ผมให้ครูบีเขาเป็นคนเปิดนะครับ
ผมอย่าเพิ่งยังต้องหามุมก่อน
แต่ครูบีเขาบอกว่าต้องหามุมให้ดีก่อนนะ
พร้อมแล้วบอก
โอเคพร้อมครับพร้อมพร้อมพร้อม What?
เมื่อกี้ปัญหานิดนึงครับประตูเปิดแล้วติดโจรใช่ไหมถูกไหม
รู้ละรู้ละเดี๋ยวผมแก้ปัญหาด้วยการระเบิดประตูเลย
ผมก็เลยตัดสินใจระเบิดประตูเลยนะครับให้ครูบีเขา cover แล้วผมก็ระเบิดประตูปุ้ม
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ไม่อยู่
โอเค
ประตูปิดประตูซ้ายปิดประตูขวาปิด
โอเค
ประตูห้องน้ำ
ครูบีไปเลยผมต่อเลย go go go
โอเคผมบอกให้ครูบีไป go go ไหมครับว่าผมพร้อมที่จะเข้าไปแล้วครูบีเขาจะดูซ้ายนะครับผมก็จะดู จริงๆแล้วปืนมันวิถีปืนมันไม่ควรเป็นอย่างนี้แต่ในเกมมันทำไม่ได้นะครับมันควรจะเอาปืนขึ้นหรือว่าปืนลง
We've got a dead suspect here.
TOC to entry team.
ครูบีครับเข้าไปในห้องนี้
Notifying morgue.
45 องศาขวาจะมีผู้หญิงและผู้ชายครับ
โอเค
ไม่มีระเบิดไม่มีอะไร
ไม่รู้ว่าคือสัตว์ไม่รู้ว่าเป็นอะไรใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวผมจัดการเลยนะ cover นะครับ
โอเคโอเคเข้าไปอยู่เดี๋ยวผมปิดตู้เอาประตูหลังปิดแล้วดีกว่า
ระหว่างที่ผมพายอยู่นะครับผมครูบีเขาก็จะ cover ผม สิ่งอันต่อไปที่อันตรายคือสิ่งที่อยู่ข้างหลังผมก็คือประตูถูกไหมครับครูบี
ใช่ครับผมไม่ได้ดูข้างหลังให้
โอเคครูบีผมจะเข้าแล้วครับ
เวลาเราพายห้องมันจะมีแค่ 5 องศานะครับผมซ้ายและขวาของประตูที่เราไม่เห็น ผมก็เลยเช็ค 5 องศาซ้ายก็หลังจากนั้นรีบเข้าไปในห้องนะครับผม
cover นะครับ
เข้าไป
ระหว่างนี้ครูบีทำอะไรอยู่
กำลังเดินเข้ามาแล้วครับเพราะผมรู้แล้วว่าห้องนี้เคลียร์แล้วผมก็จะเดินถอยหลังเข้ามาแต่ก็ยังดูหลังให้อยู่เหมือนเดิมเนี่ยมันดูหลังให้อยู่เห็นไหมครับ
Don't talk to
เพราะมันอยู่ข้างนอกมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
ระหว่างที่ผมใช้ Magic Wand ดูอยู่นะครับผม ครูบีเขาก็เช็คโถงกลางข้างนอกด้วย
เดี๋ยวก็รู้สึกตรงเลยไม่มีปืนโอเค
โอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กับดักครับกับดัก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 
เกือบแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมจัดการให้
ตอนนี้ทำไมครูบีถึงเล็งไปที่ประตูครับ
เพราะว่าถ้าเกิดประตูแง้มขึ้นมา ผมอาจจะเห็นศัตรูในนิดหนึ่งได้ ผมได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างใน
อ่าฮะ
กันไว้ก่อน
เยี่ยมเลย แล้วก็อีกอย่างหนึงคือเผื่อโจรออกมาเปิดประตูมาปั๊บครูบีจะได้จัดการให้ได้เลยนะครับ
ใช่ เพราะตอนนั้นแดนไม่ได้ถือปืน
ถูกต้อง
ไปไปไป
โอเคผมเห็นผู้ชาย
อันนี้เป็น mistake นะครับ กดผิดปุ่ม ปุ่มเปิดประตูกับปุ่มบอกโจรคือปุ่มเดียวกันปุ่ม F
พร้อมครับ
โอเค บอกเลย
Go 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 go
โอเคผมรอคำอนุญาตจากครูบีแล้วครับ อย่างแรกเราต้องเช็ค5%ซ้ายของประตูนะครับ ซึ่งผมก็เช็ครีบเช็คเลย แล้วมีโจรจริงๆนะครับ
Stay quiet. The suspect is expired.
TOC to high ground. Copy that, entry team. You did your best.
Cuffed and prepped for evac.
โอเค
Proceed with mission.
Go go ประตูเปิดอยู่นะระวังด้วย
ผมไม่ report ผู้หญิงคนนี้
Civilian good to go for evac.
ระหว่างนี้ครูบีเขาก็จะ cover โถง กลาง
TOC to entry team.
ก็น่าจะเคลียร์ครับไม่มีอะไร
Roger, entry team.
โอเค
Notifying medical.
ห้องนั้นเวสอยู่ออกไม่ได้โอเค
โอเค
ต่อได้เลย
โอเค โถง
ห้องอันต่อไปนะครับที่ผมเรียกว่าโถง
ไม่มีกับดักไม่มีคน ประตูปิด
นะผมอธิบายว่าผมเห็นอะไรให้ครูบีเขาเข้าใจ
On you
ประตูเปิดครับ
โอเคครูบีเขาก็จะเป็นคนพายนะครับ ผม cover ให้เผื่อมีคนออกมา หรือว่ามีคนอยู่ออกมาจากข้างหลังนะครับครูบีเขาไปพาย
โอเค
โอเค
จะเข้าไปครับ
go
ครูบีเขาไปทางซ้ายนะครับผมก็เลยไปขวาอย่าลืมนะครับว่า
บันไดใช่ไหม
คนแรกเข้าไปทางไหนคนที่ 2ต้องสลับกันนะครับ
บันไดเคลียร์
แล้วคนที่ 3 ก็ต้องสลับกันอีกทีมันสลับไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่มีใครนะครับ เข้าไปเลย
ระหว่างที่ผมกำลัง Magic Wand ประตูอยู่นะครับครูบีเขาก็ cover บันได
พาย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 โอเคไม่มี
เอาไป ตาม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 
ครูบีครับเปิดประตูปั๊บมีผู้ชายอยู่ทันทีเลย
ถืออาวุธไหม
ถืออาวุธครับ90องศาตรงเลยแป๊บนึงเขาเดินไป
แดนแดนแดน
เดี๋ยวเราจะเปิดประตูนะครับมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยง
โอเคครูบีผมจะเปิดประตู โอเคนะ
แต่
พร้อมนะ
โอเค
ในเมื่อห้องมันเล็กผมก็เลยตัดสินใจอย่างนี้แล้วให้ครูบีจัดการเลย
ถ้าเกิดในกรณีที่ว่าเราไม่มี Magic Wand นะครับ
พร้อมเข้านะครับ
เราต้องทำอย่างนี้ไม่ควรทำ
ไม่ควร ไม่ควร ไม่ควร
พร้อมเข้าไหม
ไม่ควร ทำ
Go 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 go
โอเค ผมขอเช็คประตู
Magic Wand คืออะไรครับ
Magic Wand คือ
คือปืนกล้องนะครับ
ใช่คือปืนกล้องครับถูกต้อง
ประตูขวาไม่มีคนไม่มีกับดักไม่มีอะไร ประตูซ้ายไม่มีกับดักไม่มีคนครับโอ้ เดี๋ยวก่อน ไม่มีครับไม่มีอะไรผมจะเข้าประตูขวานะ
โอเค
โอเค cover หน่อย
นี่เหมือนเดิมนะครับพายแล้วก็ผมก็จะมาพายห้องนี้ต่อเลยพายเสร็จปั๊บเคลียร์ผมเช็ค
โอเคครับ
องศาทั้งสองอันที่ยังไม่ได้เคลียร์คือ 5% ซ้าย 5% ขวาของประตู
Suspect killed.
ตรงห้องนี้ผมจะปล่อยให้แดนเข้าไป
นะครับ
เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นห้องที่มันติดกันผมกลัวว่า
โอเค ไม่มีอะไรครับ
คนร้ายจะวิ่งออกมาอีกประตูหนึ่งก็เลยให้แดนเข้าห้องนั้นไปคนเดียว
เลยเวชเลย
โอเคดีการตัดสินใจที่ดี
เรียบร้อยครับ
โอเค
go go go
โอเค เดี๋ยวผม
ขวาไม่มีอะไรแล้วขวาเคลียร์แน่นอน
พร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะไปเล็งบันไดครูบีดูขวานะครับพร้อมนะ
ขวาเคลียร์แล้วขวาเคลียร์แล้วเพราะเวสดอไว้ไงตรงนั้นมันเคลียร์หมดแล้วนี่
โอเคพร้อม
ถูกไหมล่ะ ครับ go
โอเคผมดูบันไดอยู่
โอเคผมขึ้น
ผมชิดขวาครูบีขึ้นมันซ้ายเลย
แล้วตอนขึ้นบันไดนะพยายาม หนึ่งคนชิดหนึ่งด้านอีกคนหนึ่งชิดอีกหนึ่งด้านมันจะได้ยิงกันได้นะครับจะได้ไม่ยิงโดนกันว่าถ้าเกิดมีโจรนะครับแล้วดันมี civilian นะครับซึ่งวิ่งหนีไปด้วย
ไปแล้วใช่ไหม
อันนี้เราควรตามไหมครับถ้าเป็นปกติ
ช่างเขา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 
ในกรณีที่เกิดเราจะ fast clear เราควรจะตามถ้าเกิดเรา slow clear เราควรจะทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันอันตรายที่สุดซึ่งณเวลานี้นะครับcivilian
เยอะ
วิ่งไปแต่ว่าผมตัดสินใจว่าเรามาเคลียร์นี้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเพราะผมเล่นด่านนี้หลายรอบรู้ว่ามันมีห้องเปิดอันนี้ไงใช่ไหมครับก็เลยตัดสินใจมาด้านนี้ก่อนเพราะว่าด้านนี้อันตรายเกิดมีโจรอยู่มันประตูไม่ปิดอีกด้วยเขาอาจจะวิ่งออกมายิงหลังเราเลยก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ซ้ายมือมีผู้หญิงคนหนึ่งไม่แน่ใจว่าอะไรมีสิทธิ์ว่าเป็นโจรนะครับผู้หญิงคนนี้มีปืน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 ปืนสั้น
โอเคปืนสั้นก็ฆ่าเราได้
โอเค โอเค
ทางไหนซ้ายหรือขวาซ้าย
โทษนะครับซ้ายมือครับซ้ายมือ
มันเดินแล้ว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 
ผมขอดูอีกทีนะ
นะ
อยู่ที่เดิมครับอยู่ซ้ายมือของประตูอยู่ narrow angle
การที่เราจะเข้ามาในห้องนะครับ
โอเค แดนรู้
เราฟังเสียงสำคัญมากเมื่อกี้ที่ครูบีทำนะครับฟังเสียงว่ามีคนเดินหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นผมก็ค่อยๆเปิดแล้วค่อยๆพาย โอเค
เรียบร้อยผมโดนยิงไปนัดหนึ่ง
ผมโดนยิงไปนัดหนึ่งนะครับผมกลับมาหาครูบีเพื่อมาพันแผลตัวเองครูบีเขา cover ผมเพื่อมีโจรอีกคนหนึ่งอยู่ในห้องอย่าคิดว่ามันจะมีโจรแค่คนเดียวอยู่ในห้องอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับผม ก็เลยให้ครูบีพายต่อนะครับแล้วก็เข้าไป
ผมดูห้องน้ำให้
เสร็จปั๊บผมเห็นห้องน้ำนะครับแล้วก็พายห้องน้ำต่อเลย นะครับ
Suspect killed.
This is TOC. Roger that, entry team.
โอเค
Tag 'em and keep moving.
โอเคครูบีผมดูขวาไม่มีไปทางซ้าย โอเคผมดูห้องนี้
ระหว่างที่ผมกำลังดูอยู่ครูบีทำอะไรครับเมื่อกี้
ระวังหลังตะกี้ครับเพราะจำได้ว่ามีคนที่เราวิ่งหนีเราไปแล้วเรายังไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่
อ่าฮะ
ก็เลยต้องไปเช็คข้างหลัง
โอเค
ไม่มีระเบิดมีผู้หญิงนอนอยู่บนเตียง1คน45องศาซ้าย
โอเคไป
โอเคครับ
เปิดประตูให้หน่อยเดี๋ยวผมพาย
โอเคครับ โก
จากไป
ผมเปิดประตูให้ครูบีเขาพายซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้นะครับ ไม่ผิดเลยหลังจากนั้นพร้อมเข้า ในเมื่ออันนี้เขาเรียกเป็น corner fed room เป็น ห้องที่มีประตูอยู่แค่
Is down but breathing. EMTs.
ไม่ได้ตรงกลางห้องแต่หนึ่งในซ้ายหรือขวาของห้องใช่ไหมครับหมายความว่า
โอ้ ในห้องนี้มี
องศาอันนี้องศาขวา
1 2โอเคมี 3 คนที่เป็น civilian
ของห้องเนี่ยมันเป็นกำแพงซึ่งเราไม่ต้องเคลียร์อยู่แล้วถ้างั้นครูบีเข้าไปเขาจะมองทางซ้ายแล้วก็หลังจากนั้น
2คนที่เป็นโจร
ผมก็มองขวาสุดซึ่งก็จะเป็น90องศาของห้องที่เคลียร์ไปแล้วนะครับ
ต้อง โจรเป็นเพศอะไรครับ
เพศชาย2คน แต่คนที่อยู่ข้างหน้าประตูเนี่ยผมไม่เห็นมือเขา
flashbang สองลูก
มันอยู่หน้าประตูเลยนะครับ ข้างหน้าประตูเลย
อันเนี้ย
หน้าประตูใช่คือคนหนึ่งเดินไปหากลุ่มผู้หญิง
ลำบากเลยนะครับผม ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าห้องนี้มันเชื่อมกับอีกห้องหนึ่งนะครับผมเราก็เลยตัดสินใจทำอะไรครับครูบี
ตรงนี้มันไม่มี
แยกกันครับ
ให้พายดีๆเลยดิ
คุมคนละประตู
ได้แค่ narrow lane ก็ตรงเนี้ยนั่งซ้าย
ถ้างั้น เปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้องเข้าเปลี่ยนห้องเข้า
เวลาเราไปในห้องในที่ที่
เข้าได้
เราเคยไปแล้ว แต่มันยังไม่ได้ safe 100%เราก็ต้องมานั่งพายหรือว่าเคลียร์อีกรอบหนึ่งนะครับ
ขอ เฝ้าห้องนี้นะ เผื่อมันเดินมา
อันนี้ครูบีตัดสินใจทำอะไรครับ
ห้องนี้
แยกมาอีกห้องหนึ่งครับ เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นทางห้องเชื่อมกัน
อ๋อไม่ห้องนี้มันไปได้มันไปได้มันไปได้
ไปได้
ผมเลยบอกว่าถ้าเกิดศัตรูเข้ามาข้างหลังคุณได้
ลำบากมาก
เพราะเนื่องจากรู้แล้วข้างในมีศัตรูแน่นอน
โอเคห้องนี้
ผมก็เลยคุมอีกประตูหนึ่งไว้ไม่ให้ศัตรูเข้ามาข้างหลังแทน
โอเค
ผมจะพีคประตูแล้วก็ตัดระเบิดนะครับ
อ่ะฮะ
ล็อกอยู่ด้วยโอ้ my god กำลังพีคประตู
หรือว่าแดน
โอเคเจอ
แดน
Disarming trap. ครับ
เข้าพร้อมกันคนละประตูไหม
ได้ครับ
ดีไหมดีไหม
โอเคโอเค
แต่ที่ครูบีตัดสินใจว่าเข้าพร้อมกันนี่คือเราตกลงว่าเราไม่ได้
ผมพร้อม
ยังไม่พร้อม
เปิดประตูแล้วเข้าเลยนะครับ เราจะพายพร้อมกันแล้วก็ขออนุญาตเข้าพร้อมกัน
เปิดแล้วพายอย่าเพิ่งเข้านะ
ใช่ใช่
กันนะ
เปิดประตูพร้อมกันนะ
เดี๋ยวอยากว่าเดี๋ยวดูแล้วกันเป็นอะไร
หนึ่งสองเปิด
ผมพายอยู่
ประตูเปิดไม่ได้
เชื่อมเปิดประตูใส่ผมว่ะอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
ผมเข้าไปห้องแล้วครับผมเข้า
ผมก็เลยเฝ้าประตูแทน
มี cover มันมี cover อยู่
โอเคโอเค
แต่โชคดีผมเข้าไปแต่มันมี
ผมไม่เข้านะผมไม่เข้านะ
โอเคครับ
กำแพงอยู่ที่เป็น cover ผมก็เลยกล้าที่จะ
ผมเฝ้าประตูนี้ไว้นะเข้าไปช่วยเดี๋ยวเข้าไปช่วยเดี๋ยวเข้าไปช่วย
เดี๋ยว
เปิดประตูแล้วก็หลังจากนั้น flash เข้าไป ซึ่งจริงๆแล้วมันอันตรายมาก เพราะว่าผม flash มันอาจจะไปโดน ตอนที่ผม flash อยู่เนี่ยมันอาจจะโจรอาจจะเห็นผมแล้วก็มายิงนะครับผม
โอเค
แต่โชคดีผมโยน flash ไปแล้วโจรก็ยกมือขึ้นเลย
แต่ผมเฝ้าประตูหลังนะเฝ้าประตูหลังนะ
โอเคโอเคผมเข้าไป
ผมค่อยๆพายค่อยๆพาย เห็นโจรปั๊บยิงเลยนะครับผม
เรียบร้อย
สวยสวยสวยผมเข้าจากประตูนั้นนะผมเข้าประตูนั้นนะเข้าจากประตูนั้น
โอเคเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
โอเค
ผมจับโจรก่อน
Calm down.
โอเค
The suspect secured.
TOC to entry team.
หลังจากที่เราได้จับทุกคนเสร็จแล้วนะครับเรามารู้ว่าเรายังไม่ได้เคลียร์อีกด้านหนึ่งนะครับผม
Civilian is secured.
TOC to high ground.
โอเค
Roger, entry team.
ออกมาหา แล้วครับ
Notifying medical.
ไม่ผมไม่ได้ยินครูบีเลยนะ
โอเคโอเค
โอเคโอเค
ผมแค่มาเคลียร์โถงตรงนี้โถงชั้นสอง
ได้ครับได้ครับ โอเค on you go go go
ตัวปิดอยู่เฮ้ย
Down on your knees.
คน โอเค
Get down. I want to see. Get down.
ตีมาเลยอ๋อ
ไม่เป็นไรตรงนี้เราเคลียร์แล้วผมจัดการให้
ตามไปตี
ตรงนี้เรามั่นใจว่าเคลียร์แล้วก็เลยกล้าที่จะตามผู้หญิง
แต่ผมก็จะ cover ข้างหลังให้เหมือนเดิมไม่ตามไป
Hands up above your head.
โอเคเรียบร้อย
Civilian cuffed and prepped for evac.
TOC to high ground. Proceed with mission.
โอเค โอเค ประตูซ้ายก่อน ประตูซ้ายก่อน
ระหว่างที่ผมดูประตูซ้ายครูบีทำอะไรครับ
เฝ้าทางข้างหลังอยู่ครับ
อยู่ 45 ขวานะครับ
ข้างทางขวามือประตูขวามือ
แล้วก็มีประตูเข้าไปห้องน้ำคุยนั่งเลยเดี๋ยวผมจัดการเอง
ไม่รู้ว่ามีอะไรข้างในผมก็ไม่รู้
ผมตัดสินใจที่จะเปิดเอง แล้วก็พาย แล้วก็ให้ครูบีเขา cover หลังผมเผื่อมีโจรเปิดประตูออกมายิงผมจากข้างหลัง
พายอยู่พายอยู่ โอเค ผมพร้อมเข้าแล้วครับ
พร้อมครับ
เข้าด้วยกันนะ พร้อมนะ
go go
ครูบีให้อนุญาต go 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 ผมก็เลยเข้า หลังจากนั้นครูบีเขาก็จะพายเข้าไปปั๊บแล้วก็พายห้องน้ำต่อเลยนะครับ จุดอันตรายอันต่อไป
เข้าห้องน้ำโอเคห้องน้ำเคลียร์
Stay still.
ผมจับผู้หญิงคนนี้อยู่
เอาเลยผมล็อกนี้อยู่
สังเกตว่าผมจะไม่จับตัวประกันก็คือ ผมจะต้องมีคนหนึ่งถือปืนตลอดเวลา
ล็อกคนหนึ่งเลย
นะครับไม่มานั่งจับตัวประกันพร้อมกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยห้ามทำเด็ด ขาด
Calm down.
ทำไม่ได้
โอเค
Stay
ผมขอดูก่อน
This is TOC.
Civilian
Copy, entry team. Proceed with mission.
ครูบีครับ มันมีคนอยู่ในห้องนี้ผมมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ เป็นโจร เป็นโจร เป็นผู้หญิงเป็นโจร ถือ SMG อยู่ ไปทางขวาห้องนะครับ อันนี้เป็น corner fed room เข้าไปปั๊บ ขวาทันทีเลย flash ไหม
Flash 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 flash
โอเค โอเค เปิดประตูเดี๋ยวผม flash ให้
มึนปุ่ม
พร้อมนะ
โอเค
อันนี้เราตัดสินใจที่จะใช้ shotgun breach นะครับ ก็เปิดก็ได้ shotgun breach ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาได้หมด
อันนี้ผมเห็นปืนละ
เห็นปืนเห็นปืนเห็นปืน
ผมก็พยายามสั่งอยู่สั่งแล้วมันไม่อยู่ สักหน่อยละกัน
ไม่ตายไม่ตาย
จะเข้าแล้วบอก โอเค down
ตายตาย
down ใช่ไหม
ดาวดาวเข้านะ
โอเค go go go
โอเค
แต่ corner fed room เหมือนกันนะครับ
The suspect has
จุดที่อันตรายที่สุดก็คือขวามือทันที ซึ่งครูบีเขาเช็คแล้ว หลังจากนั้นอันต่อไปที่อันตรายก็คือมันมีถังอยู่แล้วครับ เราก็ต้องไปเช็คหลังถังว่ามีอะไรหรือเปล่า
ช่างมันผมล็อกอยู่
มันมีระเบิดวะ มีระเบิดแดน
มีเหรอ
มี
เชี่ย โอเคจัดการเลยครับ cover you
มันจะ ตัดตรงไหนวะเนี่ย
จริงๆนะเวลานี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรอันตรายแล้ว เพราะว่าข้างบนทั้งชั้นเราก็เคลียร์ไปหมดแล้วข้างล่างเราก็เคลียร์ไปหมดแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีคนมาจากข้างนอกบ้านเพื่อเข้ามาก็ได้นะ ก็เลยต้องเคลียร์ประตูไอ้เช็คประตูนั้นไว้ตลอดเลย
report แล้วใช่ไหมตะกี้
โอเค ยังมีอีกห้องนึงนะครับ ยังไม่หมด เช็คให้หน่อยว่า report ยังไม่แน่ใจ
report เนี่ย แล้ว report แล้วพอหมดแล้ว
โอเค นี่คือห้องสุดท้ายแล้วนี่ใช่ไหมครับ
พอแล้วหมดแล้ว ในบ้านเคลียร์ครับอ๋อเคลียร์
โอเคตอนนี้ในบ้านเคลียร์หมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ต้องไปเคลียร์ข้างนอกกันต่อ ผมเลย drop chem light รู้ว่าข้างบนเคลียร์แล้วนะครับ
บ้านเคลียร์หมดแล้วใช่ไหม โอเคผมดู
โอเค ตอนนี้เราตัดสินใจออกมาข้างนอกแล้วนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมใช้
กว้างมากเลย
Magic Wand แล้วก็ให้ครูบี cover นะครับ
ซ้าย
ข้างหลังไม่มีความอันตรายแล้วนะครับ ความอันตรายจะอยู่ที่ข้างหน้า
โอเคโอเค
โอเค on you
เหมือนเดิมนะครับ ผมใช้ Magic Wand แล้วก็ให้ครูบีเป็นคนพาย
ดอแจมครับอ๋อ เอาเวชออกใช่ไหม
อ่าฮะอันนี้คือ wedge ที่เราทิ้งไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับเผื่อ
cover อยู่ cover อยู่ อันนี้
จะได้ไม่มีคนเข้ามาข้างหลังเราใช่ไหมครับ อันนี้ครูบีเป็นคนทิ้งไว้
ใช่ครับ
อ๋อได้ไหมโอเคเยี่ยม
ร้อย
โอเค โอเค ดีครับดีครับ
โอเคครูบีเขาค่อยๆพายนะครับ อันนี้นะครับ
ออกไปนะ
โอเค go ผมดูซ้ายให้ผมดูซ้ายให้อย่าเพิ่งไปเยอะอย่าเพิ่งไปเยอะ
นะครับผมให้ครูบีเขา cover ขวาพร้อมๆกันผมจะไปดูทางซ้ายว่ามีอะไร
โอเค
ประตู
ไหมนะ
มาเคลียร์
นี้คืออะไร
ครับผม
ซ้ายก่อนมาเคลียร์ซ้ายก่อน on me on me
ผมเห็นแล้วว่าทางซ้ายมันอันตราย
ระวังหลัง
ผมก็เลยให้ครูบีตามผมมาทางซ้ายนะครับ
โอเคตรงนี้มันจะนำพาไปสู่หน้าบ้าน
ข้างบ้านข้างบ้านไม่มีปัญหาไม่ต้องเข้าก็ได้
นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้เราเคลียร์แล้วนะครับ
โอเคไม่ต้องเข้าโอเค
ก็ย้อนกลับไปจุด อันตราย ที่ครูบีเขา
on you on you
cover ไว้อยู่
ประตูนี้คืออะไร
น่าจะเป็นประตูที่เราไม่ได้เข้าไปอะครับจำได้ไหม
อ๋อประตูเชื่อมอีกฝั่งนู้น
ใช่ ช่างมันไม่มีอะไร
ขาดอะไรวะตอนนี้
โอเค พาย corner นี้แล้วต่อเลย on you
โอเค
นะครับครูบีเขาพาย corner อันนี้นะครับผมพาย corner นะครับผมพาย ขอบกำแพงกับประตูเหมือนกันเลยนะครับผมแค่ว่าเวลามันจะเป็น
อ๋อปืนมันยกอะ
กำแพงปั๊บมันจะมีแค่
ไม่มีใครครับ
90 องศาก็ไปต่อได้นะ
เคด้านขวา ผมดูบันได
หลังจากนั้นครูบีเขาผมให้ครูบีเขาไปดูขวาแล้วผมดูบันได
มีทางลงมีทางลงทางซ้าย
สรุปว่าเจออุโมงค์นะครับผมถ้างั้น
อุโมงค์เป็นอุโมงค์
ฮะ
ละอุโมงค์อันตรายกว่าบันไดนี้เยอะมากนะครับ
โอเค พาย
เราก็เลยต้องไปเคลียร์อุโมงค์ไม่รู้ว่าข้างในนี้จะมีโจรกี่คนมีอะไรบ้างนะ
เอ๊ะเรียบร้อยครับมีทางเข้าอยู่มีประตู
โอเคจะเข้าแล้วบอก
เข้าไงวะเนี่ยประตูนี้ แดนต้องเข้าไปเช็คประตู
ตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่ามีประตูนะครับผมครูบีเขาบอกว่ามีประตูโอเค ผมก็เลยไปเช็คประตู
มันมืดมากครับ ผมไม่แน่ มันคือกับดักหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันคือกับดักหรือมันคือท่อ โอเคครูบีครับมันเป็นอุโมงค์ไปทางขวาแล้วก็อุโมงค์ไปทางซ้ายอีกด้วย
ชิ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายนะครับหนึ่งคน cover ขวาหนึ่งคนไปซ้ายโอเคไหม
ป่ะแล้วเรื่องประตูนี้ปลอดภัยเปล่า
ไม่แน่ใจผมกำลังจะค่อยๆพลิกดูแล้วก็ตัด
โอเค
โอเคหลังจากนี้ผมจะเปิดประตูนะครับ
ได้
เราตัดสินใจที่จะไปทางซ้าย แต่ว่าต้องมีคนเข้าไปปั๊บต้องมีคน cover ขวาระหว่างที่คนแรกเข้าไปทางซ้ายนะครับผม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าระหว่างที่เราเข้าไปปั๊บอาจจะมีความอันตรายเกิดขึ้นได้เลย
ไม่มีครับเปิดนะเปิดนะ เปิดนะ
เปิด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 
โอเคผมไปซ้ายเขาไปขวาผมนะ
โอเค พร้อม go
เหมือนเดิมครูบีสั่งให้ผมเข้าไปนะครับผมก็เข้า
ซ้ายลงไปอีกซ้ายลงไปอีกตามผมมาซ้ายเลยตามผมมาซ้ายเลย
ขวาก็มีทางไปนะ
เดี๋ยวค่อยกลับเดี๋ยวค่อยกลับไปเดี๋ยวค่อยกลับไป
โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องกลับมาขวานะครับผมแต่ว่าเราเคลียร์ซ้ายด้วยกันครูบีเขาก็จะต้องระวังหลังด้วยนิดนึงนะครับ เยี่ยมเลยทำแล้วเห็นไหม
Get down. I want to see hands. Down on your
เจอ civilian นะครับ
ลงแล้วลงแล้ว ผมพายต่อผมพายต่อ
อุโมงค์ก็ค่อยๆพายไปเรื่อยๆนะครับ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยไม่ต้องถาม
โอเคยิงเลย โอเคจัดการผู้หญิงคนนี้ผม cover ให้อยู่
We've got this under control.
เราไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไรอีกบ้างนะครับ ก็เลยให้ครูบีเขาจัดการผู้หญิงระหว่างนั้น ผมก็จะ cover ให้ นะครับ
Cuffed and prep for evac.
ครูบีเขา cuff civilian แล้วไปต่อ
Copy that, entry team.
ลงทางซ้ายลึกลงทางซ้ายลึกโอเค
You did your best. Proceed with mission.
โอเค
มันไปลึกกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับ
We've got a dead suspect here.
This is TOC.
เจอยาเสพติดเจอยาเสพติด
Roger that. Continue with your mission.
Collecting evidence.
ตันใช่ไหมในนั้น
โอเคตรงนี้ในนี้เคลียร์หมดแล้วตันละ
โอเค เมื่อกี้ก็คือด้าน เมื่อกี้คือด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเคลียร์แล้ว ตอนนี้ต้องกลับไปเราไปเคลียร์ด้านขวา
พอผู้หญิงไปแล้วใช่ไหมโอเค
เรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยวเราต้องไปเคลียร์ทางขวานะครับเมื่อกี้อันนี้คือทางซ้าย เดี๋ยวตอนที่เราไปถึงประตูปั๊บผมขอทิ้ง chem light ว่าตรงนี้เคลียร์แล้ว
ผมจะใช้เคลียร์chem light ไว้แจ้งเตือนว่าจุดไหนที่เราเคลียร์ไปแล้วผ่านไปแล้วตรงนี้ปลอดภัย
โอเคผมจะทิ้ง chem light
นะครับ
Deploying chem light.
เนี่ยทิ้งตอนนี้เรารู้แล้วว่าประตูซ้ายมือของประตูเคลียร์แล้วนะครับ ตอนนี้ขวายังไม่มี chem light หมายความว่าอันตราย โอเคผมให้ครูบีเขานำนะครับ ผมก็เลย จะ cover เขาอยู่
cross cross cross
ตอนนี้เรา cross นะครับผมก็คือ cross พายนะครับผม คนหนึงมองซ้ายคนหนึงมองขวาก็หลังค่อยๆพาย แล้วก็โชคดีที่ทำเพราะว่าดันเห็นโจรพอดีเลย
โอเคเลยครับ
Suspect DOA.
TOC to high ground. Roger that.
Okay.
Continue with your mission.
ผมขอเช็ค ammo จะหมด โอเค ผมไปดูบันไดนะครับครูบีเคลียร์โถงกลางอีกทีนะครับ
On you,
ready
Ready.
เหมือนเดิมนะครับ เราไม่รู้ว่าสถานการณ์ตรงนี้เปลี่ยนไปหรือเปล่า ต้องมีคนหนึ่งดูบันไดนะครับ อีกคนหนึ่งก็เคลียร์โถง อันนี้ make sure ว่าโถงมันเคลียร์ แต่เราไม่ได้ทำแบบโคตรปลอดภัย เพราะว่าเราได้เคลียร์ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็คือแค่ make sure นะครับ แต่ตรงนี้อันตรายเพราะตรงนี้เราไม่เคยไปมาก่อน แล้วก็
ซ้ายมีประตูอีกอัน
ผมเห็นไปทางซ้ายนะครับ ผมครูบีเขาก็เช็คบันไดอยู่
ซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายเลย
แล้วหลังจากนั้นผมก็ไปทางซ้าย
โอเค
มันมีประตูนะครับ ก็เลยเช็คประตูเอาเห็นผู้ชายคนหนึ่งณเวลานั้นผมยังไม่รู้ว่าเป็นโจรหรือว่าเป็น civilian นะครับ
ครับ การครับ ตรงไป 90 มันมี ทางเข้าอีกอันนึง แล้วก็ขวามือมีทางเข้าอีกอันนึง มีผู้ชายยืนอยู่ทางขวานะครับ ประมาณ 45 ขวา ในมือไม่มีอาวุธเท่าที่ผมเห็นครับ
ครับผม
โอเค ผมแจ้งว่าไม่มีอาวุธเท่าที่เห็นนะครับ
ขวามีคนครับ ระเบิดไม่มีนะ
อย่า
กับดักนะ
ไม่ได้เช็คไม่ได้เช็คไม่ได้เช็คขอโทษครับ
โอเคเมื่อกี้ผมลืมเช็คระเบิดนะครับ ผมลงไปเช็คอีกทีนะครับ
ไม่เห็นครับ
โอเค เปิดประตูครับ ล็อกครับ
เห็นท่าที่ครูบีเขาทำไหมครับ เขาจะเปิดแล้วก็จะ เดินออกมาจากประตู นั่นคือ tactic ที่ถูกต้องนะครับผม ไม่ควรจะเปิดแล้วก็หลังจากนั้นอยู่ใกล้ๆประตูเลย เพราะว่าเราอยู่ยิ่งห่างจากประตูเท่าไหร่ องศาที่เราเปิดมันจะค่อยๆเปิดนะครับผม แล้วก็เราปลอดภัยกว่าเพราะเรามีระยะ อย่างนี้ความแม่นยำเราก็สำคัญนะครับผมสมมติว่าเราแม่นยำกว่าโจรหรือว่าศัตรูเราก็จะได้เปรียบนะครับผมทั้งนั้นความแม่นยำนะครับผมในการยิงปืนก็สำคัญมากๆเลยนะครับ
ไม่เห็นคนครับ
เราจะได้สามารถยิงไกลกว่าโจรเรา
ปิดอะไรเนี่ยห้องปิดทำไม
ศัตรูเราเราก็สามารถที่จะยิงเขาได้
เขาบอก
โอเคพร้อมครับ
พร้อม
go go
They're here.
มีคนอยู่มีคนอยู่มีคน
ผมเห็นอีกห้องนึงปั๊บนะครับผมก็ไปเลยครูบีเขาก็เห็นอีกห้องนึงนะครับก็ค่อยค่อยค่อยพายนะครับผมเราจะไม่รีบเข้าไปเลย
ครูบีครับ
ตอนนี้อันตรายมากเพราะว่าต่างคนต่างแ
เคลียร์ตอนนี้เคลียร์
ครูบีมัน
ยกกันแล้วนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็น
โดนแล้วทางขึ้น
single man CQB ทั้งคู่เลยนะครับผม
แป๊บนึงว่าตรงนี้มันคืออะไรมันมี
ครูบีเขาก็เห็น
ขออภัย
บางอย่าง ผมก็เห็นบางอย่างนะครับ ซึ่งอันตรายมากๆเลย
โอเค
ผมเห็นรูนี้อยู่เหมือนกัน
interesting โอเค
We've got this under control.
โอเคโอเคกำลังตามไป
We've got a suspect here ready for treatment.
โอเคเรียบร้อยนะครับ ด่านผ่าน โอเคครูบีครับ รู้สึกไง
ใช่เหรอ
กว่าจะ
เนี่ยซับคอมพลีทแล้ว
เล่นจบได้
ประตูอีกอ่ะ
<laughs> นานมาก
นานครับ นานค่อนข้างยาก เพราะอย่าลืมว่าด่านนี้มันสร้างมาสำหรับ 4 คน เราเล่นกัน 2 คนนะครับผม
ใช่
โอ้
แล้วเราไม่พยายามจะเอาโล่ไปอะไรมันเยอะเกินไป
ครับ
เราพยายามจะให้เล่นให้มัน realistic ที่สุด เรา
โอ้เคมไลพาร์ตี้ครับ
ไม่ได้จริงๆแล้ว การที่เราใช้ไอ้ Magic Wand ไว้ดูใต้ประตูมันจริงๆแล้วมันไม่อยากใช้ แต่เพราะมันมีระเบิดอยู่ค่อนข้างเยอะเลยถ้าเกิดเรามานั่งค่อยๆเปิดประตูทุกอันแล้วก็ดูมันก็จะใช้เวลานานมาก เราก็เลยตัดสินใจที่จะใช้ไอ้
บางช่วงใช่ใช่
กล้องใต้ประตูนะครับ โอเค นะอันนี้ก็จะเป็น
ดูความเหมาะสมแล้วกัน
วิธีที่เราเล่นที่เราพยายามจะให้มัน realistic ที่สุด ที่มันสามารถเป็นได้สำหรับเกมนะครับผม อย่าลืมว่าที่เราทำก็คือ slow clear นะครับ เราไม่ได้ flood เข้าไปในห้อง เราไม่ได้ clear เราเร็ว เราไม่ได้โยนระเบิดแล้ววิ่งเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันไม่มีความจำเป็นที่เราต้องเข้าไปเร็ว เราก็เลยทำทุกอย่างช้าๆ แล้ว slow slow นะครับผม ทุกคนครับ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผม แล้วถ้าอยากให้ผมกับครูบีหรือว่าคนอื่นมาทำ gameplay แบบนี้อีกนะครับผม ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผมอย่าลืมสนับสนุน
ผลิตภัณฑ์ของ Team Tango ได้ที่โซเชียลมีเดียของเราครูบีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันคราวหน้าครับ We are the sheepdog.